Manifest เจ็ดขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่คุณปรารถนา จิตดลบันดาลคือความสามารถในการสร้างชีวิตที่สมปรารถนา เป็นความสามารถในการดึงดูดสิ่งใดก็ตาม ที่เราปรารถนาเข้ามาในชีวิตทำให้เรากลายเป็นผู้เขียนเรื่องราวของตัวเราเอง มันดูเหมือนกับเวทมนต์และเราทุกคนคือนักมายากล ควอนตัมฟิสิกส์สอนเราว่าทุกอย่างในจักรวาลประกอบด้วยพลังงาน ตัวเราเกิดจากพลังงาน เก้าอี้ โต๊ะ ท้องฟ้าที่เราได้มองเห็นมันก็คือพลังงาน สรุปแล้วสสารทางกายภาพทั้งหมดคือพลังงาน และตัวแบ่งแยกความแตกต่างของสิ่งต่างๆก็คือ คลื่นความถี่ กฏแรงดึงดูดระบุไว้ว่า สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเข้ามา นั่นหมายความว่า คลื่นความถี่สูงจะดึงดูดคลื่นความถี่สูงเข้าหาตัว ขณะที่คลื่นความถี่ต่ำจะดึงดูดคลื่นความถี่ต่ำเข้าหาตัวเช่นเดียวกัน ความคิดอารมณ์และความรู้สึกของเราล้วนประกอบไปด้วยพลังงานเช่นกัน และความรู้สึกที่แตกต่างกัน ก็จะมีคลื่นความถี่ต่างกันครับ เวลาที่เราเนี่ยเปลี่ยนความคิด เราจะเปลี่ยนความรู้สึกและอารมณ์ไปด้วย ซึ่งก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนคลื่นความถี่ทั้งหมดของเรา จากนั้นเราก็จะดึงดูดคลื่นความถี่ที่ส่งออกไปกลับมาด้วย ดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนความคิดซึ่งส่งผลให้อารมณ์ความรู้สึกเปลี่ยนตาม เราย่อมสามารถเปลี่ยนคลื่นความถี่ของเราได้ และท้ายที่สุดก็จะเปลี่ยนความเป็นจริงของเราได้ หากคุณอยากจะดึงดูดสิ่งดีๆในชีวิต คุณต้องมีภาวะอารมณ์ให้ไว้นะครับ ก็คือมีความรักสันติสุข ความสุขสดชื่นเบิกบาน สำนึกรู้คุณ เมตตา กระตือรือร้น มองโลกในแง่ดี มีความหวังความมั่นใจ ปิติยินดีเป็นต้น แล้วอะไรล่ะ คือภาวะอารมณ์โลไว้ ที่ทำให้คุณไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ เช่น ความเฉยชา เฉยชา ไม่รู้ร้อนรู้หนาว รำคาญ วิตกกังวล กระวนกระวายใจ เศร้าหมอง อิจฉาริษยา โกรธ สิ้นหวัง ละอายใจ ชิงชัง รังเกียจ และความกลัว ขั้นตอนที่หนึ่งของ manifest ครับ ข้อหนึ่ง มองภาพให้ชัดเจน ขั้นตอนแรกคือนึกภาพมันออกมา ยิ่งคุณเห็นภาพที่คุณต้องการมากเท่าไหร่ คุณรู้สึกถึงมันมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งได้สิ่งนั้นเร็วขึ้นครับ คุณสามารถที่จะทำ Dream Board ได้นะครับ ปริ้นรูปนะครับจากคอมพิวเตอร์ ในรูปที่คุณชอบ สถานที่เที่ยว วิถีชีวิต จำนวนเงินต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ ปริ้นออกมาติดไว้ในฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้นะครับ แล้วดูมันทุกวัน และ affirmation ถึงมันทุกวัน และทำให้คุณสามารถนึกภาพมันออกมาผ่านจินตนาการของคุณได้ คุณสงสัยไหมครับว่าทำไมขั้นตอนการนึกภาพถึงได้ผลนัก เพราะว่าสมองของเราเห็นความแตกต่างจนน่าแปลกใจครับ ระหว่างความจริงหรือว่าสิ่งที่เราเนี่ยป้อนเข้าไป สมองไม่รู้จริงๆว่ามันหลอกหรือมันจริง มันก็เลยให้พฤติกรรมหรือว่าแรงบันดาลใจในการทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้น การนึกภาพเอื้อต่อจิตดลบันดาลในอีกแง่หนึ่งครับก็คือ เมื่อเราเริ่มนึกภาพสิ่งที่เราต้องการเป็นประจำ สมองจะตอบสนองด้วยการปรับรูปแบบพฤติกรรมของเรา และตีความบริบทสภาพแวดล้อมให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่อยู่ในหัวของเราครับ เพราะฉะนั้นมันคอยสังเกตและเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ที่สอดคล้องกับพลังงานที่เรานึกถึงมัน ขณะเดียวกันมันก็กรองข้อมูลที่ไม่พึงประสงค์ครับ และไม่สอดคล้องให้ออกไป นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณได้รับในวันนี้มันคู่ควรแล้วครับ เพราะมันคือสิ่งที่คุณคิดและรู้สึกครับ คุณสามารถฝึกซ้อมเห็นภาพในหัว เห็นความเป็นไปได้ทั้งหมดของชีวิตในฝันของคุณ มองเห็นผลลัพธ์ให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ยิ่งคุณนึกภาพละเอียดถี่ถ้วนมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งรู้สึกว่ามันจริงและทรงพลังมากเท่านั้นครับ เพื่อให้การนึกภาพสมจริง พยายามนึกรายละเอียดให้ชัดเจนมากที่สุด จงออกแบบความฝันให้เฉพาะเจาะจงเท่าที่คุณจะทำได้ ถ้าคุณต้องการบ้าน บ้านในฝันของคุณเป็นอย่างไร แบบแปลนเป็นอย่างไร จำนวนห้อง สี สวนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญยิ่งคุณลงดีเทลมากเท่าไหร่ คุณก็จะรู้สึกมากเท่านั้น ความลับที่แท้จริงของการนึกภาพก็คือการทำความเข้าใจว่าลำพังแค่สิ่งที่เราต้องการในสมองยังไม่พอครับ การนึกภาพให้มีประสิทธิภาพเพื่อสร้างจิตดลบันดาลจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อ เราดำดิ่งในความรู้สึกที่ได้ถือครองสิ่งเหล่านั้นจำไว้ว่าเราจะดึงดูดสิ่งที่เรารู้สึกต่อเมื่อเราเห็นภาพสิ่งที่เราต้องการ และสร้างประสบการณ์ทางอารมณ์ในการถือครองสิ่งนั้น เราจึงจะเปลี่ยนคลื่นความถี่ของตัวเองได้ครับ ดังนั้นเวลานึกภาพบ้านในฝัน เราจะต้องนึกว่าเราจะรู้สึกอย่างไรที่ได้อยู่ในบ้านหลังนั้นจริงๆ ยิ่งอารมณ์ความรู้สึกเข้มข้นมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งเข้ามาหาเราง่ายขึ้นเท่านั้นครับ เวลาที่เรานะครับฝึกนึกภาพอนาคตในอุดมคติ ให้นึกภาพคนที่เราอยากเป็นด้วย อันที่จริงคำถามว่าคนที่เราอยากจะเป็นคือใคร อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่สุดในกระบวนการจิตดลบันดาลทั้งหมดนะครับ เวลาที่เรานะครับวาดภาพตัวตนในอนาคต หรือคนที่เราปรารถนาจะเป็น ในวันพรุ่งนี้ เดือนหน้า ปีต่อไป ให้ถามตัวเองว่าเราอยากให้ตัวตนนี้ของเรามีความรู้สึกอย่างไร ร่างกาย อารมณ์ ระดับของพลังงานเป็นอย่างไร เราอยากให้ตัวตนนี้ของเรามีพฤติกรรมประจำวันอย่างไร นิสัยใดบ้างที่เราสร้าง เราจะรับมือกับสถานการณ์ตึงเครียดได้อย่างไร เราจะมีค่านิยมและความเชื่ออะไร ความสัมพันธ์แบบใดที่จะปรากฏในชีวิต มันจะทำให้เรารู้สึกอย่างไร ทุกวันเราเคลื่อนไหวอย่างไร และแน่นอนครับว่าเมื่อคุณรู้ว่าตัวตนนี้ดำรงอยู่ภายในตัวเราอยู่แล้ว มันจะส่งพลังไปยังจิตใต้สำนึก ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างสอดคล้องกับสิ่งที่คุณเป็น ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราจะได้จากจิตดลบันดาล ไม่ใช่การช่วยให้เราดึงดูดสิ่งต่างๆมาครอบครองเท่านั้น แต่คือการช่วยให้เราปลดปล่อยตัวตนที่แท้จริงออกมา เปี่ยมพลังที่สุด รักตัวเองที่สุด และยอดเยี่ยมอย่างที่สุดที่มีอยู่ออกมาครับ การรู้ว่าเราต้องการสิ่งใดคือขั้นตอนแรกในกระบวนการจิตดลบันดาลทั้งหมด แต่ก่อนจะขยับไปสู่ขั้นตอนต่อไป อยากให้จดจำขั้นตอนนี้ไว้ว่า เพื่อที่จะทำความเข้าใจตัวตนที่เราปรารถนาอย่างแท้จริง และเริ่มการเดินทางไปสู่ตัวตนที่ทรงพลังที่สุดของเรา เราจำเป็นมากครับ ที่จะต้องปล่อยวางตัวตนที่เราเคยเป็น และตัวตนที่เราคิดว่าควรจะเป็นก่อน อดีตของเรานะครับ มีส่วนรับผิดชอบต่อตัวตนปัจจุบันมากๆ มันคอยเหนี่ยวรั้งเราครับ จากจุดหมายที่เราต้องการไปให้ถึง หลายคนเนี่ยมีสมมติฐานในจิตใต้สำนึกว่าตัวเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ กี่ครั้งนะครับ ที่เราพูดสิ่งนี้ นั่นแหละครับ ตัวตนที่เราเคยเป็นเมื่อวานไม่ใช่ตัวตนที่เราอยากเป็นในวันนี้หรือต่อไป ดังนั้นขณะที่เราก้าวต่อไปบนเส้นทางจิตดลบันดาล ระหว่างนี้นะครับ ให้คุณนึกว่าคุณอยากเป็นใครเป็นอะไร โดยไม่ต้องสนใจเรื่องราวในอดีตครับ อดีตเนี่ยไม่เท่ากับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ปัจจุบันของคุณ ณ เวลานี้ครับ คิดเลยว่าฉันอยากเป็นใคร อยากเป็นอะไร อยากครอบครองสิ่งใด นั่นแหละครับ คือสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริง ไม่ใช่อดีตมากำหนดคุณครับ ทุกเช้าวันใหม่ เคารพตัวตนที่เราเป็น และตัวตนที่เราปรารถนา โดยไม่ถูกจำกัดจากอดีต เป็นธรรมดาครับ ที่เราจะรู้สึกไม่เหมือนเดิม เป็นธรรมดาครับ ที่เราอยากจะได้อะไรก็ตามต่างไปจากเดิม และเป็นธรรมดาครับ ที่เราจะกลายเป็นคนใหม่ อนุญาตให้คุณโอบรับมัน และยอมให้เวทมนต์แห่งจิตดลบันดาลขับเคลื่อนเรากลายเป็นตัวตนที่สูงสุดของตัวเองครับ ขั้นตอนที่สองครับ เราจะใช้จิตดลบันดาลได้เฉพาะสิ่งที่เราเชื่ออย่างแท้จริง ว่าเรามีค่าควรที่จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาสู่ชีวิตของเรา สิ่งที่คอยปิดกั้นไม่ให้จิตดลบันดาลทำงานก็คือความกลัวและความกังขาครับ ความกลัวและความกังขานั้นมาในรูปแบบของความรู้สึกไม่มั่นใจ ความเชื่อที่หมดกำลังใจ บั่นทอน รู้สึกไร้ค่า ความไม่ไว้วางใจ ความกลัวและความกังขาคือบ่อนทำลายสำคัญครับ ที่ทำให้จิตดลบันดาลของเรารับข้อความแบบผิดๆครับ มันคอยบอกกับจักรวาลว่าเราไม่มีค่าพอ หรือไม่พร้อมที่จะรับสิ่งต่างๆที่เราหมายมาดปรารถนา เพราะฉะนั้นมันคอยก่อกำแพงครับขึ้นมา ไม่ให้เราสามารถจินตนาการสิ่งที่เราต้องการได้ คุณเคยเป็นไหมครับที่อยากจะเขียนเป้าหมายแต่นึกไม่ออก ทั้งที่เราเนี่ยก็รู้ว่าเราอยากจะรวยและสำเร็จจริงไหมครับ ใครบางคนเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยไปถามเป้าหมายเขา เขาก็ไม่สามารถตอบได้ทันที เขาต้องใช้การนึกก่อนครับ สุดท้ายเนี่ยอดีตและประสบการณ์เดิมๆเนี่ยมันคอยฉุดรั้งความคิดเขาอยู่ ความกลัวและความกังขานะครับ มักจะแปลงโฉมมาในรูปแบบของเพื่อนผู้หวังดี สังคม โดยบอกว่ามันกำลังปกป้องเราจากความผิดหวังที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ ทั้งที่ในความเป็นจริง มันกำลังฉุดรั้งอย่างแข็งขัน ไม่ให้เราปลดปล่อยความอุดมสมบูรณ์และเหลือเฟือของจักรวาล คุณเคยเป็นไหมครับที่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเพื่อนก็ไม่ค่อยเห็นด้วย เพื่อนก็คอยห้ามเรา เพื่อนก็หวังดีมากเลย บอกกับเราว่าไม่ต้องทำหรอก อย่าทำเลย มันมีคนทำเยอะแล้ว แต่เชื่อนะครับ ผู้คนมากมายรอบตัวคุณไม่มีความหมายที่จะมาหยุดยั้งคุณ เมื่อเราอนุญาตนะครับให้ตัวเองฝันเฟื่องได้อย่างเต็มที่ ความกลัวและความกังขาของเราก็ไม่มีที่หลบซ่อนอีกต่อไป การใช้จิตดลบันดาลสิ่งใดก็ตามในชีวิตโดยง่ายดายและมีประสิทธิภาพนั้น เราจำเป็นครับที่จะต้องเชื่อก่อนว่าเรามีค่าควรที่จะได้รับสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นเรามีคุณค่ามีค่ามากๆด้วย จิตดลบันดาลเนี่ยไม่อาจจะสำเร็จได้หากคุณเกิดความกลัว ความกังขาระหว่างทางนะครับ และแน่นอนครับว่าเราจำเป็นต้องระบุความกลัว ความสับสนสงสัยของเราให้ได้ซะก่อน สิ่งนี้เรียกว่าการทำงานจากโลกภายใน เพราะฉะนั้นลองระบุดูนะครับว่าตอนนี้คุณกลัวอะไร คุณกำลังกังขาอะไร ระบุออกมาให้มากที่สุดครับ จากนั้นครับอยากให้คุณลองถามตัวเองว่า ถ้าคุณเนี่ยมีความเชื่อที่สนับสนุนคุณ มีทุกอย่างที่ไร้ขีดจำกัด คุณอยากจะใช้จิตดลบันดาลทำสิ่งใดให้เป็นจริงครับ ให้เขียนออกมาเช่นเดียวกันครับ การขจัดความกลัวและความกังขาก็ทำได้อยู่สี่วิธีนะครับ ข้อหนึ่ง จัดการความคิด ข้อสอง ระวังภาษาที่คุณใช้ ข้อสาม ท่องมนต์สะกดครับ หรือว่า self-talk นั่นเอง ข้อสี่ ฝึกการนึกภาพจินตนาการครับ จิตใต้สำนึกเชื่อฟังจิตสำนึก ดังนั้น สิ่งใดก็ตามที่เราคิดด้วยสติ ซ้ำๆ ย้ำๆ จิตใต้สำนึกของเราจะมองว่าสิ่งนั้นเป็นความจริง หรือมองหาทำให้ทุกอย่างมันเป็นจริง หากเรารู้ว่าจิตใต้สำนึกของเราคือตัวขับเคลื่อนเราไปสู่จิตดลบันดาล เราจะต้องทำให้จิตสำนึกของเราส่งอิทธิพลไปยังความเชื่อใต้จิตสำนึก เราจะต้องป้อนความคิดที่เสริมพลังให้กับจิตของเรา เพื่อให้เราเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น และกระตุ้นพลังแห่งจิตดลบันดาล ความคิดของเรานะครับ เป็นตัวหล่อหลอมความเป็นจริงของเราในอีกด้านหนึ่ง ความคิดทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึก และอารมณ์ความรู้สึกต่างกัน มีคลื่นความถี่ในการสั่นสะเทือนต่างกัน ถ้าเราจัดการความคิดของเราได้ เราจะเปลี่ยนสภาวะอารมณ์ของเราได้ ถ้าเราเปลี่ยนสภาวะอารมณ์ได้ เราก็จะเปลี่ยนคลื่นความถี่ในการสั่นสะเทือนของตัวเองได้ ถ้าเราเปลี่ยนคลื่นความถี่ในการสั่นสะเทือนของตัวเองได้ เราย่อมเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ หากเราเลือกคิดอะไรที่เป็นเชิงบวกและเสริมพลัง ซึ่งก่อให้เกิดภาวะอารมณ์ให้ไว้นะครับ เช่น ความมั่นใจ กระตือรือร้น ความหวัง เราเองก็จะดึงดูดความอุดมสมบูรณ์แบบนั้นเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้ แต่ถ้าเรานะครับ ปล่อยให้ความกลัว ความกังขา เช่น ความกลัว ความรู้สึกผิด ความสิ้นหวัง หรือว่าความวิตกกังวล มันจะคอยปิดกั้นจิตดลบันดาลของเราครับ คนเราสามารถคิดได้ทีละเรื่องเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการจดจ่อและโฟกัสสิ่งใด คิดไปเรื่องเดียวในสิ่งที่คุณอยากได้ แล้วจิตใต้สำนึกจะดลบันดาลสิ่งนั้นให้เกิดขึ้น คิดซ้ำๆ คิดย้ำๆ มันจะเสริมพลังมากขึ้นครับ จงเลือกที่จะหล่อเลี้ยงสมองของเราด้วยความคิดที่เสริมพลังแทนความคิดลบ ทุกครั้งที่คุณจับได้ว่าถ้ามันไม่ได้ผลล่ะ แล้วมันจะทำได้หรือเปล่า ให้คุณเปลี่ยน self-talk ที่ดีกับตัวเองครับ จงอย่าปล่อยให้ความคิดเชิงลบได้เพ่นพ่านอิสระในใจของคุณ อย่างไร้การควบคุม ไร้การจัดการ ให้คุณทำตัวเป็นเจ้าของความคิดเหล่านั้น ฝึกจัดการความคิดของตัวเองให้มันเอื้อประโยชน์ต่อเรา แทนที่มันจะต่อต้านเรา เราจะต้องฝึกกำหนดกรอบมุมมองใหม่ครับ ใช้ affirmation ก็ได้ครับ หรือคุณจะรู้สึกดีกับตัวเอง อย่างน้อยเนี่ยวันละ หนึ่งถึงสาม นาที ถึงสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ โดยไม่มีความกลัวและความกังขาเข้ามาเกี่ยวข้องครับ เราสามารถใช้จิตบันดาลสิ่งที่เราเชื่อว่าตัวเองควรค่าที่จะได้รับมัน จงพูดถึงสิ่งที่เราต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่เราไม่ต้องการ ถ้าคุณอยากได้อะไรแต่ตามด้วยคำว่าถ้าแต่มันไม่มีวันได้ครับ อะไรก็ตามต่อให้คุณอยากจะได้มากแค่ไหน มีคลื่นพลังงานที่สูงมากแค่ไหน แต่สุดท้ายคุณกังขาครับ ไม่มีวันได้รับแน่นอนครับ คุณต้องสร้างมนต์สะกดให้กับชีวิตตัวเองครับ ด้วยการฝึกที่จะฟังเสียงยืนยันเชิงบวกหรือว่า positive affirmation หรือบ้านเราจะเรียกว่าโปรแกรมจิตนะครับ ซึ่งคุณก็สามารถฟังได้ที่ playlist โปรแกรมจิตของช่องโอปป้าอีสานนะครับ เขาบอกว่าจิตใต้สำนึกของเราไวต่อสารเชิงบวกมากที่สุด ในสามช่วงเวลาของวัน นั่นก็คือตอนที่เราหลับ ตอนที่เราเพิ่งตื่น และตอนที่จิตของเราเป็นสมาธิ สามช่วงเวลานี้นะครับ คลื่นความถี่ของสมองจะอยู่ระหว่างอัลฟากับเทตาซึ่งเหมาะกับการนึกภาพมากๆ การสร้างสรรค์ การเรียนรู้ การเติมสิ่งต่างๆที่ดีจะดีมากเลย การฟังเสียงยืนยันเชิงบวกในช่วงเวลานี้ จะเอื้อให้จิตใต้สำนึกของเรา ซึมซับสารเชิงบวกได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ และเวลาที่เราเนี่ยทำแบบนี้ซ้ำๆ มันจะก่อให้เกิดเส้นทางที่เป็นกลางสายใหม่ขึ้นในสมองของเราครับ และมันจะทำหน้าที่เป็นแม่เหล็กดึงดูด เยียวยา และเสริมสร้างความเชื่อที่เสริมพลังให้กับคุณด้วย เพราะฉะนั้นการที่คุณฟังเสียงยืนยันเชิงบวกในช่องโอปป้าอีสานครับ ก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกันครับ ข้อสาม ปรับพฤติกรรมของคุณให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการ จงแสดงให้จักรวาลเห็นว่าเราสมควรได้รับทุกกรณีกับสิ่งที่เราต้องการ การกระทำของเรานะครับคือการสะท้อนคุณค่าในตัวเองออกมา เราเนี่ยมีการกระทำที่เป็นพลังงาน เพราะฉะนั้นการเป็นพลังงานที่เราปรารถนาจะดึงดูดเข้าหาตัว การปรับพฤติกรรมหมายถึงการเดินออกจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเอง ปรับตัวให้เข้ากับตัวตนที่แท้จริงที่เราอยากจะเป็น เพราะตัวตนนั้นคือตัวตนที่มีแรงดึงดูดที่สุดของเรา จิตดลบันดาลเนี่ยไม่ใช่ว่าเราคิดแต่เราไม่ทำอะไร มันไม่ใช่การอยู่เฉยๆครับ เราไม่อาจแค่นึกภาพให้ชัดเจน รู้สึกแล้วเราจะได้มันมา ทุกอย่างต้องอาศัยการลงมือทำควบคู่กันด้วยครับ เราจะต้องสร้างการลงมือทำที่สอดคล้องกับตัวตนที่เราอยากจะเป็น มันจะเปลี่ยนพลังที่สุดครับ ไม่ใช่ว่ามีตัวตนที่ถูกจำกัดด้วยความกลัวและความกังขาการเปรียบเทียบใดๆ เพื่อให้คุณใช้จิตบันดาลได้ผล จำเป็นต้องมองภาพชัดเจน รู้ว่าตัวเองมีค่าควรได้รับสิ่งนั้น จากนั้นก็ต้องลงมือเชิงรุก เพื่อทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงด้วย การลงมือทำเชิงรุกจะช่วยให้เราก้าวข้ามความกลัวได้ครับ และสิ่งสำคัญทำให้เราเคารพตัวเองมากขึ้น การปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความรักและเคารพในระดับเดียวกับที่เราประสงค์จะดึงดูดมันเข้ามา มันคือการบ่มเพาะการรักตัวเอง และมันยังหมายถึงการที่คุณเปิดใจให้กว้าง และลงมือเชิงรุก เพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้เจอคนที่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามครับ งาน เงิน สุขภาพ ทุกอย่างสามารถดึงดูดได้ ถ้าคุณแสดงให้จักรวาลเห็นว่าคุณพร้อมแล้ว และคุณไม่หวาดหวั่น คุณมีคุณค่าที่คู่ควร จักรวาลจะตอบแทนคุณอย่างไม่หวาดหวั่น และความพร้อมนั้นเช่นเดียวกัน ด้วยความร่ำรวย สำเร็จ อุดมสมบูรณ์และเหลือเฟือ คนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่กลัวนะครับ พวกเขาทำอะไรบางอย่างทั้งที่ยังรู้สึกกลัวครับ และการลงมือทำนั้นเอื้อให้เขาเนี่ยสร้างความมั่นใจในตัวเองได้มากขึ้น เห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น ซึ่งสิ่งนี้ก็จะช่วยเสริมพลังแห่งจิตดลบันดาล และช่วยให้เราก้าวต่อไปได้อีกครับ และนี่คือวงจรนะครับที่ทำให้คุณสามารถไปต่อได้โดยการใช้จิตดลบันดาล เราแค่ต้องรับรู้ถึงความกลัว แต่เราก็ยังลงมือทำอยู่ดี คุณเคยได้ยินสำนวนไหมครับว่า จงแกล้งทำมันไป จนกว่าคุณจะทำได้จริงๆ เพราะฉะนั้นจงแกล้งทำมัน สวมการเป็น คุณก็จะสามารถได้ทุกสิ่งทุกอย่างเร็วมากขึ้นครับ เราจะต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงขึ้นก่อน เราจะต้องทำสิ่งที่ต่างไปจากเดิม เราจะต้องท้าทายความกลัว ความกังขาของเรา เราจะต้องทำตัวแบบที่ตัวตนในอนาคตของเราจะทำ และเราจะต้องแสดงให้จักรวาลเห็นว่า เราพร้อมและเต็มใจที่จะโอบรับพลังงานของเรามากแค่ไหน เราจะเริ่มดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้าหาตัว เพราะเวทมนต์จะปรากฏนอกพื้นที่ความปลอดภัยของเรา ขั้นตอนที่สี่ เอาชนะทุกบททดสอบจากจักรวาล จิตดลบันดาลจะสำเร็จได้ เราจะต้องเชื่อว่าเรามีค่าควรได้รับสิ่งนั้น และแสดงพฤติกรรมที่สอดคล้องกับความเชื่อนั้น ถ้าเราตัดสินใจว่าเราจะทำอะไร ให้เราเดินหน้าต่อไปครับ แม้บางครั้งจะมีบททดสอบบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าคุณผ่านไปได้ คุณคู่ควรกับสิ่งนั้นจริงๆครับ เวลาที่สิ่งต่างๆไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังไว้นะครับ อันที่จริงแล้วนั่นคือบทเรียนและโอกาสยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ทำให้เราได้มองเห็นตัวเองชัดขึ้นในแต่ละสถานการณ์ เราเข้มแข็งมากขึ้น เก่งมากขึ้น มีความยืดหยุ่น มีความกล้าหาญภายในเกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน บางครั้งจักรวาลรู้ว่าเรามีค่าควรได้รับสิ่งดียิ่งกว่าที่เราปรารถนาซะอีกครับ และไม่ได้มอบสิ่งที่เราปรารถนาให้ เพราะอยากมอบสิ่งที่ดีกว่าให้ จงไว้วางใจจักรวาล จักรวาลจะทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์สูงสุดของเราเสมอ เพราะฉะนั้นเอาชนะบททดสอบให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม จำไว้ว่าทุกครั้งที่เราผ่านบททดสอบได้ เราได้สร้างอะไรบางอย่างขึ้นในตัวเองแล้ว อย่างน้อยก็คือความเชี่ยวชาญความเก่ง หรือว่าความเข้มแข็งนะครับ ขั้นตอนที่ห้าโอบรับความสำนึกรู้คุณอย่างไร้เงื่อนไขครับจำไว้เลยว่าเราจะดึงดูดทุกสิ่งที่เราเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราดึงดูดมาตามคลื่นความถี่ในการสั่นสะเทือนที่ความคิดเหล่านั้นถูกสร้างขึ้น ความรัก ความสมบูรณ์แบบ สันติภาพ ปิติยินดี ซาบซึ้งใจ เราต่างดึงดูดมันมา และความกลัว ความล้มเหลวก็เช่นเดียวกัน เราดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาอยู่เสมอ เราทุกคนนะครับมีพลังแห่งจิตดลบันดาลอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว แต่เรามักจะใช้มันไปในทางที่ผิดครับ และเราส่วนมากมักจะเผลอ โกรธ อิจฉา หวาดกลัว เปรียบเทียบครับ จากนั้นก็ดึงดูดสิ่งแย่ๆเข้ามาในชีวิต เราอาจจะคิดว่าเราโชคร้ายจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับภาวะอารมณ์ของเรา จักรวาลมักจะกระซิบบอกคุณว่า อย่าลืมนะว่าฉันเฝ้าดูเธออยู่ตลอด ถ้าเรารู้สึกว่าเรากำลังมีภาวะอารมณ์ที่โลไว้นะครับ กลัว โกรธ อิจฉาริษยา ให้เรารีบแทนที่ด้วยการใช้ความสำนึกรู้คุณครับ นิยามของความสำนึกรู้คุณคือ ความรู้สึกซาบซึ้งใจ ความรู้สึกนี้นะครับ มีคลื่นความถี่ที่สูงมากๆ ความสำนึกรู้คุณเนี่ยเป็นเครื่องมือทางอารมณ์ที่ทรงพลังที่สุดครับที่เราทำได้ง่ายที่บ้านของเราที่ไหนก็ได้ เวลาที่คุณอิจฉาริษยาให้เปลี่ยนเป็นคำว่าขอบคุณ สำนึกรู้คุณผู้คน สิ่งของต่างๆในชีวิตของคุณ แม้แต่โลกของเราครับ เราสามารถขอบคุณสำนึกรู้คุณให้มากที่สุด ถ้าเป็นผู้คนนะครับ เช่น เขาเคยช่วยอะไรคุณ เขาเคยให้โอกาสคุณ ใครก็ตามครับที่ดีกับเรา เราก็แค่รู้สึกสำนึกรู้คุณอย่างซาบซึ้งใจนะ เราก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนคลื่นเป็นไฮไวได้ครับ เราจะต้องมีความชัดเจนในภาพที่เราคิด และสิ่งที่เราต้องการไปให้ถึง แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องมีการสำนึกรู้คุณอย่างที่สุดกับทุกสิ่งที่เรามีในอดีตที่ผ่านมารวมถึงปัจจุบันด้วยนะครับ นี่คือจุดที่เรียกว่าจุดพอดีของจิตดลบันดาล ขั้นตอนที่หก เปลี่ยนความอิจฉาเป็นแรงบันดาลใจ ความริษยาอิจฉาต่างๆ คือภาวะอารมณ์โลไว้ครับ อยู่ล่างสุดเลย ที่เกิดจากหลักคิดที่เราเนี่ยมีความขาดแคลน เราเป็นเหมือนเขาไม่ได้ เราไม่พอใจที่ใครบางคนเนี่ยมีคุณสมบัติที่มากกว่า หรืออาจจะไปไกลๆที่เราไม่สามารถไปได้ครับ เพราะฉะนั้นมันแสดงถึงความขาดแคลน แล้วคำถามครับ จิตดลบันดาลสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างบนความขาดแคลนได้ไหม คำตอบก็คือไม่ครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนเป็นคลื่นภาวะไฮไวครับ ภาวะไฮไวคือหลักคิดเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ มันไม่ได้มีแค่การอิจฉาเท่านั้นนะครับ มันมีการเปรียบเทียบด้วย อิจฉาเปรียบเทียบก็คล้ายๆกันครับ เพียงแต่ว่าอิจฉาริษยาเนี่ยอารมณ์จะแรงกว่าแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่เสมอ เรามักจะอิจฉาโดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัว มันคือความขาดแคลน ขาดแคลนเนี่ยไม่สามารถดึงดูดสิ่งดีเข้ามาได้เลยครับ เราจะต้องชื่นชมปิติยินดีกับคนที่เขาสำเร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ ไม่ต้องอิจฉาริษยาครับ ถ้าเราเนี่ยยินดีไปกับพวกเขา เราก็จะได้รับคลื่นนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ เวลาที่คุณอิจฉาใครลองถามตัวเองว่าฉันกำลังขาดอะไรอยู่ คุณก็แค่พัฒนาตัวเองไปสู่จุดนั้น เห็นไหมครับ มันกลายเป็นโอกาสแล้ว และบางครั้งเนี่ยการเปลี่ยนนะครับริษยาเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจ อาจจะมาได้จากการที่คุณเนี่ยหาต้นแบบในชีวิตของคุณครับ จะเป็นในประเทศต่างประเทศก็ได้ที่คุณชื่นชอบ ทำตัวเองให้ใกล้เคียงพวกเขามากที่สุดครับ ก็จะสามารถสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแรงบันดาลใจได้ แทนที่คุณจะกังวลว่าคุณเนี่ยต่ำต้อยกว่าใคร ตัวเล็กกว่าใครนะครับ ข้อเจ็ด คุณต้องเรียนรู้ที่จะไว้วางใจจักรวาลครับ ถ้าเราเนี่ยขจัดความกลัวแล้ว ปรับพฤติกรรมแล้ว โอบรับความสำนึกรู้คุณ เปลี่ยนความริษยาเป็นแรงบันดาลใจแล้วนะครับ ที่เหลือก็แค่ไว้วางใจครับ ไว้วางใจว่าจักรวาลจะจัดหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจำเป็นต้องมีต้องเป็นได้นะครับ และไว้วางใจเวทมนต์นี้ด้วย ความไว้วางใจนี้อาจจะหมายถึงความรู้สึกล่วงรู้ครับ รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร รู้ว่าเราได้รับแล้ว มีแล้ว เป็นแล้ว มันคือการล่วงรู้ครับที่ปราศจากความกังขาว่า สิ่งต่างๆที่เราปรารถนาที่สุดกำลังมาหาเราอย่างแน่นอน นี่คือความเชื่อและศรัทธาครับ เพราะฉะนั้นหากคุณอยากจะดึงดูดอะไรก็ตาม มีศรัทธาและความเชื่อกับสิ่งนั้น แล้ววางใจซะ คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าจิตดลบันดาลเนี่ยเป็นการควบคุมอนาคต จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ จิตดลบันดาลเนี่ยไม่ใช่การควบคุม แต่เป็นเรื่องของการยอมตามครับ มันคือการรู้ว่าเราต้องการอะไร และการนึกภาพสิ่งที่เราต้องการด้วย การลงมือเชิงรุกเพื่อเอื้อมคว้าสิ่งนั้น แต่จากนั้นก็คือการยอมตามต่อการเดินทางที่จะนำพาเราไปถึงจุดหมายในที่สุดได้ ความรู้สึกไว้วางใจ มั่นใจ และเชื่อมั่นอย่างไม่สั่นคลอน ล้วนมีภาวะไฮไวครับ มีพลังงานที่สูง และมันเอื้อให้เราดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิต โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม การไม่รู้จักอดทนรอคอย คือศัตรูของจิตดลบันดาล หลายคนอยากจะเร่งนะครับ แต่อย่าลืมว่าทุกคนเนี่ยมีจังหวะเวลาอันเหมาะสม จังหวะเวลาอันเหมาะสมก็คือ การจัดแจงเวลาของจักรวาล ของแรงพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา การไว้วางใจในจังหวะเวลาอันเหมาะสมก็คือคำพูดสวยๆที่ว่า ฉันเชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุผล เมื่อเราไว้วางใจในจังหวะเวลาอันเหมาะสม เราย่อมสละความจำเป็นที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง สละกำหนดเวลาที่ตายตัว สละความเร่งร้อนในการใช้ชีวิต เริ่มที่จะมีความไว้วางใจว่าจังหวะเวลาอันเหมาะสมจะเอื้อให้เรามีสติกับปัจจุบัน และรู้ว่าทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ควรจะเป็น เอื้อให้เราเข้มแข็ง เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่เราวางแผน เอื้อให้เราพบความสุขสดชื่นปิติยินดีระหว่างการเดินทาง ไม่ใช่แค่ที่จุดหมายปลายทางเท่านั้นนะครับ จังหวะเวลาอันเหมาะสมคือแก่นสำคัญที่สุดของจิตดลบันดาล เพราะเราส่วนมากไม่ค่อยวางใจ เร่งรีบมากจนเกินไป จนกดดันและเครียด แต่การวางใจว่าเราเนี่ยจะมีจังหวะเวลาอันเหมาะสม เราจะสามารถใช้พลังเวทมนต์แห่งจิตดลบันดาลได้ครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยแทบจะไม่เปิดพื้นที่ให้เราเนี่ยมีจังหวะเวลาอันเหมาะสม สิ่งที่เกิดขึ้นคือพวกเขาเร่งรีบ อดทนรอไม่ไหว และเริ่มเข้าขัดขวางกระบวนการ ท้ายที่สุดครับก็เริ่มที่จะกดดันตัวเอง เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น สงสัย รู้สึกหงุดหงิดและโมโหตลอดเวลา คุณจะสังเกตเห็นได้ว่า ถ้าคนส่วนใหญ่มีนิสัยหงุดหงิดและโมโห ส่วนหนึ่งก็มาจากพวกเขาไม่สามารถรอคอยจังหวะเวลาให้เป็นครับ และนี่ก็คือสรุปสั้น เจ็ด ขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนา เอาไว้มาฟังเล่มใหม่กันนะครับ โอปป้าอิสาน สวัสดีครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ เก้า ธันวาคมครับ ตรงกับวันเสาร์ แปดโมงเช้าจนถึง สองทุ่ม Fit Mindset Motivation Podcast Fit Event With in Bangkok นะครับ เป็นสัมมนา เอ็น แอล พี นะครับ ในด้านของการพัฒนาตัวเอง การจัด Priority จะระบบระเบียบทางความคิด รู้ต้นกำเนิดของความคิด และเปลี่ยนทิศทางของความคิดไปยังทิศทางที่คุณต้องการ และ Fit Mindset นี้นะครับ จัดในนามของช่อง Motivation Podcast คนที่เป็นแฟนคลับช่อง Motivation Podcast มาพบกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เรียนสดที่กรุงเทพ โรงแรมเรดิสันสวีทสุขุมวิท สิบสาม ครับ แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มนะครับ ลงทะเบียนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้น สำหรับบัตร General ครับ สำหรับคนที่ต้องการบัตร วี ไอ พี นะครับ เพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บวกกับ group coaching นะครับ หนึ่งชั่วโมงหลังจบสัมมนาด้วย ราคาที่ลงทะเบียนนี้นะครับ รวมอาหารและน้ำดื่มแล้วนะครับ ตลอดทั้งงานนะครับ จะมีเวิร์กช็อปให้คุณเนี่ยลงมือทำ และแน่นอนครับ หลังจบงานคุณจะได้เห็นชัดว่าความคิดอะไรที่เป็นความเชื่อที่ฉุดรั้งคุณ อะไรสนับสนุน อะไรส่งเสริมคุณ และคุณจะรู้ชัดได้เลยว่าคุณจะไปที่ไหนหลังจากนี้ แฟนๆช่อง Motivation Podcast มาพบกันนะครับ ตอนนี้เปิดตัว สิบ เอ็กซ์ Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง สิบ เอ็กซ์ Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว สาม โปรเจกต์ก่อน ก็คือ สิบ เอ็กซ์ Go สิบ เอ็กซ์ Wealth แล้วก็ สิบ เอ็กซ์ Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ สิบ เอ็กซ์ Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ สิบ เอ็กซ์ Go สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณ จากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที สิบ เอ็กซ์ Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ สิบ เอ็กซ์ Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าทัก ไลน์ ไอ ดี ตามนี้ได้เลยครับ